สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องระบบย่อยอาหาร และระบบขับถ่ายกันไปแล้วนะครับ วันนี้ครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียนมาให้นักเรียนได้ทำกันนะครับ มาเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะครับ สารอาหารส่วนใหญ่จะถูกดูดซึมบริเวณใดนะครับกอไก่ตับ ขอไข่ลำไส้เล็ก คอควายลำไส้ใหญ่ งองูทวารหนัก อ่ะ ข้อนี้ตอบอะไรครับนักเรียน ข้อนี้ตอบ ตอบอะไรครับนักเรียน อ่ะ เดี๋ยว ให้เวลาคิด อ่า ให้เวลาคิดนะครับ อ่า ข้อนี้ตอบ อ่า หมดเวลา ข้อนี้ตอบ ขอไข่นะครับ ลำไส้เล็กสารอาหารส่วนใหญ่จะถูกดูดซึมบริเวณลำไส้เล็กนะครับ มาข้อต่อไปกันเลยนะครับ อวัยวะในข้อใดไม่มีหน้าที่ในการย่อยอาหาร กอไก่ปอด ขอไข่ลำไส้เล็ก คอควายลำไส้ใหญ่ งองูกระเพาะอาหาร ข้อนี้ตอบอะไรครับ ให้เวลาคิดสิบวินาทีนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลา ข้อนี้ตอบกอไก่ปอดนะครับ เพราะปอดไม่มีหน้าที่ในการย่อยอาหารนะครับ ส่วนที่เหลือมีหน้าที่ในการย่อยอาหารหมดเลยนะครับ มาข้อต่อไปกันนะครับ ร่างกายกำจัดสิ่งใดออกมากับลมหายใจ กอไก่ออกซิเจน ขอไข่อะลูมิเนียม คอควายแมกนีเซียม งองูคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะตอบอะไรครับ เดี๋ยวให้เวลาคิดสิบวินาที ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อนี้ตอบ ตอบอะไรครับนักเรียนอ่าหมดเวลา ข้อนี้ตอบ งองูคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ร่างกายจะกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ออกมากับลมหายใจนะครับ ข้อนี้ครูก็ได้สอนไปแล้วนะครับจำกันได้ไหมเอ่ย ต่อมานะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว สาเหตุใดที่ทำให้มีอาการท้องผูกได้มากที่สุด กอไก่มีรูปร่างอ้วน ขอไข่มีรูปร่างผอม คอควายมีอารมณ์หงุดหงิด งองู รับประทานอาหารบ่อยนะครับ ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยให้เวลาคิด สิบวินาที ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบอะไรเอ่ยนักเรียน ข้อนี้ตอบ คอควายนะครับ มีอารมณ์หงุดหงิดนะครับ อาการท้องผูกก็คืออาการของคนที่ขับถ่ายได้ยากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน